กำลังไปไหนครับเนี่ย
ครับ
กำลังไปไหนครับ
คาราโอเกะครับ
โอ้ย
<laughs> ตื่นเต้นปะ
ฮึกเหิม
โอเค
คนที่ตื่นเต้นไม่น่าใช่ไหมคะ
ฮึกเหิมมาก
นี่ค่ะฉันน่าตื่นเต้น
ถือว่าไปไกลกว่าที่ฝันแล้วนะครับไบร์ท วชิรวิชญ์ ต้องยอมรับกันแล้วว่าวันนี้ไบรท์ถือว่าเป็นศิลปินที่ได้รับความสนใจทั้งไทยและต่างประเทศ ซึ่งจากการออกงานล่าสุดนะครับ ที่หนุ่มไบรท์ได้มีโอกาสเข้าร่วมชมแฟชั่นโชว์ The Burberry Spring Summer 2023 ในฐานะของแบรนด์แอมบาสเดอร์คนแรกของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกตอนใต้ของ BURBERRY ครับ โดยที่น่าจับตามองนะครับคือหนุ่มไบรท์เปิดตัวด้วยการที่เลือกสวมใส่เสื้อเชิ้ตและสูทปกผ้าซาติน กิมมิกปักประดับ ผูกเนคไทสีดำกลับ match เข้ากับเสื้อโค้ทสีดำที่สะท้อนสไตล์สุดเท่ หน้าผมสุดเป๊ะ อวดลุคสุด smart และเดินทักทายเหล่าแฟนคลับต่างชาติ และพูดคุยอย่างเป็นกันเองครับ ที่ต้องบอกเลยว่าใครได้เห็นหนุ่มไบร์ทในสไตล์นี้นะครับ และบรรยากาศแล้วก็อดดีใจกับความสำเร็จของไบร์ทในครั้งนี้ไม่ได้นะครับ ที่ได้รับความสนใจจากแฟนคลับต่างชาติอย่างมาก ลองไปชมบรรยากาศกันครับ
How are you enjoying your time in London?
See you soon. I will come back here.
Have you had a good time? Have you had a good time? Have you had a good time in London? You enjoyed
You like it?
I love here.
Yeah.
My first time, but I really love here. I will be back here for soon. Bye bye.
Bye.
You look stunning.
Can you do mine, Bright?
When are you going back to Thailand?
Sorry, can you do?
So you guys watch F4?
Oh, yes. Thank you.
Sorry, can you do mine?
Three times.
That's mine.
Yes, I was.
How about together the series?
I was
Every day, every day.
Thank you. Sexy. So what are you doing today?
ยังไงแล้วก็ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะครับ ว่าในคลิปต่อๆไป Y Club Society นะครับจะเอาเรื่องราวของหนุ่ม วายคนไหน หรือซีรีส์วายเรื่องไหนมาให้รับชมอีกนะครับ